อยากได้ชีวิตใหม่ ต้องเอาชีวิตเก่ามาแลก เราทุกคนนะครับล้วนอยากประสบความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเอง จะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จตามแบบฉบับที่ตัวเองวางไว้ มีคนเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่ทำได้นะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ สาเหตุเป็นเพราะไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะยอมแลก คำว่าแลกเนี่ย แลกกับอะไรนะครับ เมื่อเราอยากได้ชีวิตใหม่ ก็ต้องแลกกับชีวิตเดิมที่เราเป็นอยู่ แลกกับ Netflix ที่ดูไม่เป็นเวลา แลกกับ YouTube แลกกับ Facebook แลกกับ TikTok แลกกับการสังสรรค์ แลกกับการเสพข่าวบันเทิง แลกกับความสุขในบางช่วงเวลา เพื่อให้เราได้เข้าใกล้ความฝันเรื่อยๆ คุณอาจจะบอกว่านะครับ เลิกงานก็เหนื่อยแล้ว เอาเวลาไหนไปทำ ไม่มีเวลา ส่วนนี้ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำชีวิตเราก็เหมือนเดิม ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเวลา ลองตอบคำถามนี้ในใจก็ได้ครับ หลังเลิกงานอ่ะ ถ้าไม่จับมือถือเพื่อเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ต คุณจะทำอะไรครับ ส่วนตัวผมเป็นคนติดมือถือมากๆ ผมลองไม่จับมือถือแล้วนะครับ ถ้าผมไม่จับมือถือ คือวันนั้นไม่มีอะไรทำนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เพียงแต่เราแบ่งเวลาไปให้อะไรเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตที่ตัวผมเคยทำมาก็คือการฆ่าตัวเอง คนที่ไม่เอาไหน คนที่ไม่ได้เดินหน้าเข้าใกล้ความฝัน ฆ่าทิ้งให้หมดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้เวลาหลักปีในการแก้ปัญหาเรื่องที่แบบว่าไม่มีวินัยเนี่ยใช้เวลานานมากในการแก้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มวันนี้ก็จะไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางออกของเรื่องนี้นะครับ ผมมีวิธีง่ายๆมาแชร์ให้คุณผู้ฟังทุกคนฟังกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เขียนออกมาก่อนเลยว่าความฝันของเราคืออะไร หรือว่าเป้าหมายของเราคืออะไร จบปีนี้เนี่ยจะเดินไปในทางไหน ข้อสองนะครับ ซอยเป้าหมายแล้วเขียนหน้าที่ที่ต้องทำในแต่ละวัน แต่ละเดือนเขียนออกมาให้หมดนะครับ ข้อสาม ถ้าเราจะทำงานเลิกจับมือถือ วางมือถือไว้ไกลๆเลยครับ แล้วก็ให้โฟกัสไปกับงานเราล้วนๆ เพียวๆ งานจะเสร็จไวขึ้น ข้อสี่ ไม่จำเป็นต้องหักดิบโซเชียลมีเดียนะครับ แบบ Netflix หรือว่าอะไรแบบนี้ ดูได้แต่ขอให้เป็นเวลา เวลานอนคือนอน ทำงานคือทำงาน ถ้าทำงานเสร็จจะดูผ่อนคลาย อันนี้ก็ตามสบายเลย ข้อ ห้า นอนให้เร็วตื่นให้เช้าขึ้นและที่สำคัญนะครับ นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวผมใช้วิธีนี้แล้วดีมากๆเลยนะครับ ข้อ หก ก่อนนอนเขียนไว้เลยนะครับว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร เราจะได้มีเป้าหมายในทุกๆวัน ข้อ เจ็ด ตรวจสอบว่าสิ่งที่ตั้งใจจะทำนะครับ สิ่งที่จดไว้ในข้อ หก ทำเสร็จทุกอย่างไหม ถ้าเสร็จถือว่าวันนั้นเนี่ยคุณประสบความสำเร็จ คุณซักเซสในชิ้นเล็กๆของงานคุณแล้วนะครับ ข้อ แปด นะครับ ดื่มด่ำกับความสำเร็จเล็กๆที่คุณเพิ่งทำสำเร็จไป มันจะสะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ และความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวัน มันจะเป็นก้อนใหญ่ในฉบับของคุณเอง หวังว่า แปด ข้อนี้นะครับ จะช่วยให้คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นและเดินเข้าใกล้เป้าหมายเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีแผนที่จะซื้อของ จะทำธุรกิจ จะทำอะไรก็ตามลองเอา แปด ข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ค่อยๆทำไปก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบแต่ขอเป็นกิจวัตรที่มันสม่ำเสมอนะครับ ถ้าถามผมว่าแบบไหนอ่ะที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ เรื่องของชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ ผมตอบให้คุณผู้ฟังไม่ได้ คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยมีชีวิตในแบบที่เป็นของตัวเอง ในแบบที่คุณอยากได้ อยากใช้ อยากเป็น ถ้าคุณเป็นแบบนั้นได้นะครับ นั่นแหละครับที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณไม่ได้ต้องการรวยล้นฟ้าขนาดนั้น แต่ต้องการอยู่บ้านใช้ชีวิตปกติ แต่ขอให้มีเวลาทำในสิ่งที่อยากทำ แบบนี้ก็ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เรียกว่าประสบความสำเร็จเช่นกันครับ ชีวิตเนี่ยเป็นของคุณก็เอาแบบที่คุณมีความสุขได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ